สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับสำหรับใครนะครับหลายคนที่ถามเข้ามานะครับว่าคนที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จจากโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับ จะได้รับเงินหรือเปล่า วันนี้ครม.อนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคนที่ลงทะเบียนโครงการเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จ แล้วก็ไม่ได้รับเงินจากโครงการเราไม่ทิ้งกันทั้งหมดนะครับครม.อนุมัติให้ช่วยเหลือเยียวยาผู้ลงทะเบียนไม่สำเร็จจากโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับ วงเงินทั้งหมดก็ประมาณ เก้าร้อยหก ล้านบาทนะครับจำนวนผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จหรือไม่ได้รับเงินจากโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับจำนวนประมาณ สามแสนสองพัน กว่าคนนะครับ ซึ่งคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาจากโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับ ซึ่งต้องไม่ได้รับจากมาตรการอื่นด้วยนะครับ ไม่ได้รับเงินจากมาตรการอื่นด้วยนะครับ แล้วก็จะจ่ายเงินเยียวยาให้นะครับผม โดยให้สำนักเศรษฐกิจการคลังนะครับ กลับไปพิจารณากลุ่มเป้าหมายนะครับ แล้วก็กลไกการให้ความช่วยเหลือให้ชัดเจนนะครับ ซึ่งจะทำให้คณะกรรมการกลั่นกรองนะครับ ก็จะพิจารณาอีกในอีกหนึ่งเดือนนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ คนกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จตามโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับ ก็ต้องรอคณะกรรมการกลั่นกรองอนุมัติอีกหนึ่งเดือนนะครับ ว่าจะจ่ายเงินยังไงนะครับ จะช่วยเหลือแบบไหนนะครับ จะได้เงินเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่าอนุมัติส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ว่าจะได้รับเงินช่วยเหลือแน่นอน แต่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือแบบไหนก็ไปดูอีกแบบหนึ่งนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือข่าวสารที่นำมาบอกกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ